มาแล้วค่ะกระเทยกองถ่ายนะคะ วันนี้เราจะมาบอกโพลคืนหมาหอนของเพจกระเทยกองถ่ายนะคะว่า
อืม อ่า
หาคืนหมาหอนเนี่ย ใครจะ เบียดเข้า top 5
เรียกว่าไม่ดราม่าเราไม่นอน
<laughs> แฮชแท็กกระเทยไม่เคยได้พัก
<laughs>
เราดูภาพรวมแล้วทั้งหลาย episode ที่ผ่านมาแล้วก็รวมถึงรอบ preliminary ที่ประกวดไป
ค่ะแม่
เราจะมาเคาะโพลคืนหมาหอนของกระเทยกองถ่ายนะคะ top 5 Miss Universe Thailand 2022
เดี๋ยวแม่นำเลยนะคะ
<laughs> คนแรก ก็ต้องให้
ใครอะ ให้ใคร
นี่คือ
โอ้ย
<laughs>
โอ้ my god ก็มาเหนือขนาดนั้นไหมแม่
ก็ต้องให้นิโคลีน แม้ว่ารอบ preliminary เนี่ยอาจจะรักษามาตรฐานเอาไว้ระดับหนึ่ง
อ่า
แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่ารอบเก็บตัว
นะครับไม่ดี
มาแรงทุก EP
อ่าอันนี้ไม่ใช่แฟนคลับ
ไม่ใช่
อ๋อโอ๊ย
ค่ะโอ้ย
โอเค
โอ้แซว
อ่าก็ชื่นชมทำดีก็ต้องชมป่ะคะแม่
เชียร์ทุกคน ก็ต้องชม
เออ
คนที่สองที่เรียกได้ว่า เป็นแบบ prelim นี่ก็คือโดดออกมาเลยและ
ใครอะ
หลายคนก็ลุ้นว่าเขาอาจจะไปจับมือ
จับมือ
นั่นคือ
คือ แล้วใครอะ โอ้ย ควายเหรอ
ใครดอก มึงดูที่ชื่อนางงามไม่ได้ดูหน้าก
อ๋อ แอนูนาเสืองามเอี่ยม
มึงจะแอนนาอย่างอื่นนั้นไม่ได้ แอนนาเสืองามเอี่ยม
แอนนาทีวีพู
ออกจากวงการแล้วเท่ากับ เป็นกรรมการ แซวแม่
แซวแรงอ่ะ
รักแม่
เออ
แอนนาเสืองามเอี่ยม ก็คือรอบเก็บตัวก็ประมาณหนึ่งแต่ว่ารอบ
อืม
prelim อะ
อ่าฮะ
เฮ้ยแม่
ชอบไหนระหว่างชุดว่ายน้ำกับชุดราตรี
ชอบชุดว่ายน้ำ
อ่ารูปตึงไม่สวยเหรอคะแม่
หนูไอสวอนนั้นอะไอฟาร่างูเห่าของแอนนาวันนั้นอะเขาม้วนผมดีจริงๆนะก็ต้องยอมนะ
อ๋อ และอีฟาร่าชุดแดงนี่มาตอนไหนอะคะ
ไอเปิดตัวแล้ว
อ๋ออันนั้นน่ากลัวจริง
แล้วสวยแล้วก็สวยรอยที่เราไม่ต้องไปเสียเลยว่าสวยใช่ speech เขาก็ดีประมาณนึงแต่ว่าติดเรื่องพูดภาษาไทยเขาเป็นคนที่ ตอบคำถามภาษาไทยได้ดีที่สุดคนหนึ่งในการประกวดครั้งนี้เนี่ย
แม่ว่าจับมือนี่จับมือกับใครอะ
อุ๊ย บอกเลยนะคะปีนี้เขาจับมือเป็นวงกลม
เอ้า อันนี้อะพวกเราเหรามาชุมนุมมาต้องภูมิใจเหรอ
<laughs> วันละว่าจุง ก็มันดีเท่าๆกันหมดอะแม่เอาจริงๆมันเฉือนกันยาก
อ๋อแต่ปี
เลือกยาก
นี้ยากไม่กล้าฟันเหมือนกัน
ขอเสนอแม่ปุ้ยว่าวินาทีประกาศมงให้จับมือเป็นวงกลมก็คือจับไปเลย 4 5 6 คนนั้นน่ะ
แล้วก็ประกาศทีเดียว
ประกาศเลย
โอ้โห
คนที่สาม
ให้กี่คนให้กี่คนเดี๋ยวก่อน
ห้าคนเลย
โอเค
top 5คนที่สาม เรียกได้ว่าหลาย ๆ คนบอกว่าเป็นคนที่ทำได้ดีที่สุดในรอบ prelim
ใครวะ
เฮ้ย
ใครอ่ะ
เฮ้ย
ใครอ่ะ
อาย
อ๋อหยอกเออ อ่ะอายนี่
อาย อาย4EVE เบาเบาซา
เอาเหรอ
บางคนละอาย
อ๋อโอเคโอเคอายกัน
อายกันก็ไม่ต้องมาประกวด
<laughs>
น้องบอกน้องไม่อายแล้วไม่ใช่ อายกัน ต้องยอมว่า prelim อ่ะ เหมือนนางงามลาตินมาเดินจริง ๆนะ
อืมจริงจริง
อันนี้แบบ แล้ว ขณะเรารู้แล้วแหละว่าเขาเดินดีก็รอบชุดว่ายน้ำที่เขาไปเดินทะเลอะถามว่าชอบอะไร
อ่าไล่
นี่ชอบชุดราตรีสุด ชุดราตรีสีแดงของอายกันอะ
อ่าดูเป็นแบบว่าถ้าเดินนางแหละ
ใช่นะเดินแล้วนางเก็บกล้องนะ inner นางก็จะ
พอฟังแล้วนางดี
จิกมอง แล้วก็ มีจังหวะในใจจะเดินไม่ได้อิงจังหวะเพลงเพราะเพลงมันเร็ว
อ่า หน้าสามหลังสอง
<laughs> พอเดินช้าหน่อยอ่ะ airtime เยอะพอ airtime เยอะมันก็เล่นนู่นเล่นนี่ได้อะไรเงี้ย ก็ต้องยอมรับว่า performance อ่ะมันดีจริงๆ
อ่าต้องให้นางแหละ
รอบ prelim ของไอกันอ่ะ ก็เลยคิดว่า
หนึ่งในห้านะ
1 ใน 5ไม่ใช่1 ใน 100เลยหนึ่งใน
อ่ะถ้าหลุดล่ะแม่
<laughs> อย่าเลยเขาทำดีขนาดนี้เนาะ
อ๋ออ๋อโอเค อ๋อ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 ถ้าหลุดล่ะแม่
เออ ถ้าหลุดก็คือ แม่ปุ้ย
<laughs> โอเคคนที่สี่เลยค่ะยาวๆค่ะ
เดี๋ยวขู่ คนที่สี่ คนที่สี่ โอปอล
อ๋อโอปอ
โอปอ แฟนหมอโอ <laughs> ไม่ใช่
โอปอนี้ก็ดราม่าตั้งแต่จะขึ้น
โอปอ
final เลยนะ
ขนาดคืนหมาหอน
<laughs> จริง
<laughs> ก็ยังมีดราม่าน้องโอปอลอยู่เลย คือน้องโอปอลอ่ะ ก็ต้องยอมรับว่าสวยจริง ๆ แล้วก็ได้ความสดใหม่ เราไม่เคยเห็นเราเพิ่งมาเห็นกันที่นี่
อืม เห็นแล้วยังไงแม่ขอท่าเห็นจังหวะแรก
เฮ้อ เฮ้อ
<laughs>
แบบอ้าวถ้าพูดถึงว่าเด็ก18สวยขนาดนี้ก็ต้องยอมนะ
อืมทำได้แค่นี้
เด็ก18ไทยแท้
แล้วคนอื่นไม่ใช่คนไทยหรอ
ก็มีแอนนานี่ก็ลูกครึ่งนิคารินก็ลูกครึ่งอย่างงี้ไง
อ่า
ไอกันก็ไทยแท้แต่ว่าก็โตหน่อยไง22แต่ว่าน้อง18แล้วได้มาขนาดนี้ประกวดครั้งแรกอ่ะ ได้ประมาณเนี้ย ถือว่ามันสดใหม่อ่ะขอสมมุติว่าเราลองนึกถึง5คนเวลาไปออกรายการทีวีอ่ะ
อืม โอ้ยสวัสดีค่ะ
มันก็จะมีได้ถามไงแม่ นี่คือเด็กที่สุดในการประกวดเลยใช่ไหมคะ
มีเด็กกว่านี้ค่ะ
<laughs> ไม่ได้เขาไอ้ที่ 18นี่คือประกวดครั้งแรกเลยใช่ไหมลูกอะไรเงี้ยมันก็จะแบบเฮ้ย
<laughs> อ๋อโอเค
มันเป็นภาพลักษณ์ดีของ TPN
เออ อ่ะแล้วแม่ไม่อยากดูท่านี้เหรอคะ
<laughs> อุ๊ย และนี่คือคนที่ 5
เอาเหรอ <laughs> ก็สัมภาษณ์รอบห้าคนก็จะมี โชว์หน่อย
ต้องให้เขานะ คนที่5เรเน่
โอ้ยขอชื่อเต็ม
เรเน่ เรนิก้า เวโร
<laughs>
ปากกาโนไปจบกันที่ปากกาโน
ทำไมถึงให้เลเน่อ่ะเนี่ยเราหลายคนบอกว่าเป็นแบบ เงียบเบา
ต้องตอนเก็บตัว เรียกว่ากลางๆแต่ไม่ได้ถึงกับเงียบเพราะว่าไม่เคยพร่องแต่ก็ไม่ได้แบบโดดออกมาจากคนอื่นอะไรเงี้ยรู้ว่ากลางๆอะไรเงี้ย
ๆอ่า เออเออ เออ
แต่พอเมื่อวานเป็นคนเดียวที่มี signature walk
อ๋อขอหนึ่งรอบแม่
<laughs> เหมือนกับว่าพอหันมาพอเลเน่เดินมาปุ๊บ
กูก็นึกว่าจะไม่มีแล้ว
โพสปุ๊บเฮ้ยคนกำลังจะเบื่อแล้ว
อ่า อ่าอ่า
อันรูปสักหน่อย
โอ้โห
<laughs> เรียกว่า
คน
สามเหลี่ยม walk
คนเดียวเลยป่ะเมื่อวานเนี้ย
เป็นคนเดียวที่มี signature walk
อืม
สำหรับเราเราคิดว่านั่นคือ signature walk นะ
Oh my god
คนอื่นก็คือ pose สวยงามเลยนะแต่เรเน่มีแสดงว่าเรเน่และทีม
ทีมเขาแหละ ทีม
คิดมาแล้วว่าเราจะทำสิ่งนี้ในรอบ prelim
อื ม
แล้วผมก็คือฟาร์มผมมากกว่าคนอื่น <laughs> ผมก็คือ ไม่ใช่สิงโตอ่ะสิงห์บุรีเลยอ่ะ <laughs> ผมอ่ะ
<laughs>
มันใหญ่มันแล้วมันว้าวแล้วสวยสวยจริงๆเลยเนี่ยวันนั้นก็ต้องให้ top 5
แล้วให้ไหม อืม จริงแต่โทนสีเรื่องชุดราตรีเขาอะในรอบ prelim อะเป็นอย่างนี้ทุกคนเลยนะของทีมภูเก็ตอะ
เออ
เอ้ยนี่ไม่ได้เชียร์นะ
อ่ะนะ <laughs> คือ
<laughs>
ก็ต้องยอมความเก่าเรียกได้ว่าอันนี้คือความเก่าของทีมที่ส่ง
เออ
เขารู้ว่า รอบ prelim มันต้องใส่สุดมันต้องมีลูกเล่นมันต้องให้แตกต่างคนเดิน30คนเนาะมันก็ต้องจำจากสิ่งเหล่านี้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราว่า
อืม
top 5ปีนี้น่าจะประมาณนี้
นี่คือ top 5
ถ้าจะมีใครสักคนปาดอ่ะนางปาดสิ
อุ้ยไม่เอาพูดไม่ได้แม่
<laughs> นางปาดก็มีคนจ่ออยู่เยอะเฟิร์สหวังก็น่าสนใจเฟิร์สหวังเป็นบุคคลที่ TPN ก็ไม่น่าทิ้งอ่ะ
โอ้จริงเขาทำอะไรได้เยอะอุ้ย
หมายถึงว่าต่อทำงานต่อยอดถ้าสมมติเฟิร์สหวังเข้า top 5ต่อไปก็อาจจะเป็นผู้จัดการกองเป็น runway coach เป็นอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเห็น
ก็น่าสนใจแล้วก็อีกคนหนึ่งที่รู้สึกว่าอาจจะเป็นนางปาดเบียดใครเข้าไปได้คือนิตาอุ้ย
ใครเชียร์
นี่ไม่ได้เชียร์นะ
เอ้ย
<laughs> แต่ชอบ ไม่หรอกเพราะว่านิต้ามันคือนางงาม
<laughs>
positive thinking อ่ะคิดบวกมองโลกในแง่ดีแล้วก็ภาษาอังกฤษได้ตอบคำถามดีอะไรอย่างเงี้ยหลายๆคนก็บอกว่าหน้างานดีด้วยนิต้า
อืมอืม
นอกนั้นก็มีหลายคนเคสเอยพอลลีนต่างๆก็
อ่า
น่าสนใจ
คืนหมาหอนเนาะ
ปีนี้เบียดกันมากนะถ้าพูดตามตรงสูสี
ค่ะฝากถ้าน้องๆดูอยู่จะฝากอะไรไหมคะ
รอบ
พรุ่งนี้
ถ้าเกิดว่าระหว่างที่หนูเดินอยู่หลังม่านอะ
ค่ะ
อยู่หลังม่านแล้วก็เตรียมตัวกำลังจะเดินถึงคิวเราแล้ว
อืม
สิ่งคนที่ชนะถ้าทำสิ่งนี้จะชนะเลย
อ่า
โรยตะปูเรือใบ
อีสัตว์
โรย <laughs> โรยไว้ข้างหลังให้หมด
เออ
เอาให้เจ็บขาให้หมด
อ่า
วันเดียวมันก็จะจบการแข่งขันนี้แล้ว
อ่า
ดูนางงามให้สนุกเอาจริงๆ
อ่า
เชียร์รักใครเชียร์ใครปีนี้ก็ยอมรับว่าดราม่าเยอะ
การประกวดจบมึงอะจบไหม
<laughs> แข่งจบกระเทยต้องจบนะ
ฝากกระเทยหน่อยจบไหม
แข่งจบ
ผลจะออกมาเป็นยังไงฝาก
ไม่ว่า
เตือนสติ
หนูกระเทย คนแข่งอ่ะ
<laughs>
เขาพยายามเหมือนกันทุกคนมันไม่มีใครพยายามมากพยายามน้อยหรอกทุกคนพยายามเต็มที่เหมือนกันหมด
เออ อืม
สุดท้ายแล้วมันอยู่ในมือกรรมการว่าจะเลือกใครเขาเลือกแล้วเราก็ จบ
เพราะฉะนั้นการประกวดจบกระเทย
ตีเล
<laughs>
ย กระเทยตีเลย